ดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าพี่น้อง เอา ช่องนี้คลิปนี้ครับ มาฮอดจอดถึงบ้านพ่อแม่พี่น้องแล้วล่ะ ติดเชียงไว้ท่า เชียงควายครับ เพื่อรอพิธีการพี่น้อง รอพิธีการทางศาสนาครับ ตอนนี้ เขาก็แห่ ดูเขาธาตุเพิ่นแล้วเนาะบ้านงานกับบ้าน กับวัดอยู่ใกล้กัน น้อยหนึ่งครับ ก็เลยได้มาจอดเด่นอยู่ในวัด เพื่อรอพิธีการทางศาสนาครับ นี่ จอดเปิดม่านทำการแสดงตรงนี้ครับมื้อนี้มาซอยไอ้หนิงครับ เจ๊หนิงขายหมูอยู่กกตุ้มครับ แฟนเราเสียครับ เลยได้มาซอยเราซอยพี่ซอยน้องซอยอ้ายซอยพี่ ตอนนี้พระเพิ่นก็ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่ครับ พี่น้องผู้เพิ่นเก็บ ระบบเสียงเก็บ โต๊ะเก็บเต็นท์มันก็ทยอยกันเก็บไปครับ ผู้ที่เพิ่นดีเล่นเสียบซองสลองงั้นก็ เล่นกันไปครับ รอพิธีการครับ ของทางศาสนาเพิ่นว่าตามภาษาโบราณก็เอาตูกเขาธาตุเนาะ รอพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าพี่น้องเพิ่นกำลังเดินทางมาเลยครับ มาร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เอาลูกเข้าธาตุเฮ็ดตามฮีตเก็บตามของครับ ผู้เฒ่าก็กำลังย่างมาเรื่อยๆครับ
มันเตะมันเจ็บดอก ขายังเจ็บ มันเตะเจ็บยัง เสียว ใหญ่เลย โคโลไปเลย มันก็เบิ่งอย่างแน่
รอพระคุณเจ้าเพิ่นครับ นี่ครับ ธาตุที่เพิ่นเอาเข้า รอพระคุณเจ้าครับ เพิ่นบ่ทันพร้อม แต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละสถานที่บ่คือกันเนาะครับเนาะ อันนี้ความเชื่อครับ เอาลูกเข้าธาตุแล้วก็สิได้จุดพลุครับเนี่ย เพื่อส่งดวงวิญญาณให้เพิ่น ความเชื่อของคนโบราณ สืบทอดกันมาหาลูกหาหลานต่อไป มือฉมังหน่อยไหม
ฮะ
มือฉมังเนาะสนุก มือผุ ตะไลไฟพะเนียงเนาะนะ <laughs> หาลังหม่องเนาะ หาลังหม่อง เพิ่นบอกลูกศรอัพนี่มันบ่
เออ
เพิ่นเอาลูกศรกลับคืนบ่เนี่ยว่าเขาให้ซี่ลงข้างล่างกันว่า
เมาเด้
โอ้ย เขาให้จุดสามบังเนาะทื่นลงสองบังเศร้าๆนี่ๆซั่นว่า
เออ
เล่นหนีกันบนบ้านเนาะมันผู้เล่นคุ้มคน
เนี่ยอยู่เนี่ย มันจุดตะไลเนาะอันเขามาเจ็ดลูกเนี่ยมาสร้างมัน
อันตรายหมุนนะ
จุดเออ
โอ้มันเกี่ยวเขาต่ำคนนั่นนะ
โยนขึ้นน้อยเดียวมันบ่ โยนถนัดจุด
ต้องให้มันสูบก่อนมันบ่
ยาสูบจุดอะไรเสีย ปล่อยไปแล้วแล่นวนหัวคดเหือดมอนต่อน่ะ
ต้อง ให้มันจูบก่อนแล้วก็พลิกปั๊บมันนี่ดูดขึ้นเองกันบ่
เขาก็ซัดขึ้นเลยนี่มันบ่ซัดเนาะ
โอ้นี่ครับนี่ เทคนิคการจุด <laughs> ผู้เนี่ยโอ้หลายบ้านแล้วด้วยเนี่ยเนี่
แม่นลูกซอนน่ะ
ย เขาให้ขึ้นอัพเป็นบ่
อืม
ผู้ลางคนเอากลับลงมาข้างล่างไป
เออ
ว่าอันยังก็เขาให้สักลงข้างขี้ดินท่านว่า <laughs> หวายจะเป็นบุญหรือบาปเราเล่นนี้กันแล้วหนาวแล้วครับ ผู้เฒ่าผู้แก่
นี่เนี่ยมันอัดเลาะพื้นนี่แหละ
อันนี้ถือหลายอยู่นะครับนะ
มันแตก
เออมันวนใส่คนมาเลยนะ
เลยเด้พอมันสามนัดสี่นัดหมดแล้ว
กับอี กตะไลกลมเนาะตะไลกลมนะอันตรายเลยนะ เอออันตรายเลยเนาะอันบ่
บ้านไหนก่อนเนี่ยครับ
ผมอยู่ดอนกู้ครับ
อืม
อยู่ดอนกู้น้องเนี่ยกุดตุ่มน้องเคียงไปครับ นี่ครับเป็นบุญแต่ละอย่างเนี่ยโอ้ยากครับอาศัยความชำนาญของแต่ละคนเนอะจะไปให้ใส่คนมัวได้ผู้ตะไลไฟพะเนียง <laughs> ขึ้นกันตาบอดตากุดไปไรเด้อ มาแล้วครับพระคุณเจ้ามาแล้ว <laughs> ผู้เฒ่านั่นแหล้วแต่ละตนศาสตร์เพื่อนเลี้ยนหนีเนาะ เอา บัดนี้พระคุณเจ้ามาฮอดแล้วครับเพิ่นก็จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาดูกทัศน์
เด้ออาจารย์ โอ้ยอยากเต้นก็อยากเต้นอยากเต้นเร็วๆได้เป็นหยังเร็วๆได้เป็นหยังครับ บอกว่าอย่าเอามาล่อใจมาเนี่ย
<laughs>
บอกอาจารย์ให้เด้อท่านว่าเร็วๆเนี่ยท่านว่า
เอาต่อไปก็คงจะเป็นการเริ่มพิธีกรรมทางศาสนาครับ ให้อ้ายให้พี่ ให้มานครับ กำลังเริ่มครับ อ๋อพี่น้อง พระภิกษุสงฆ์เพิ่นประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับ เขาก็รอพิธีกรรมแล้วเขาก็ได้พาพี่น้องม่วนซื่นหัวเซลต่อเนาะ ถ่ายคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมานครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ให้ทำพาเบาได้ที่เก่าครับสวัสดีครับ